เดี๋ยวจะทยอยเล่าเนาะในเมื่อมันอยู่ในเลข8อันเนี้ย ก็อันที่เป็นเลข8เนี่ย คือเคยพูดแล้วว่า ตอนที่1อะเนาะอันนี้จะเป็นทับ2ก็ให้ไปฟังอันนั้นก่อน ก็ อันนี้คือเพิ่ง เป็นทรงเป็นตอนที่อาบน้ำก็จะประมาณตรงนี้เนาะ เดี๋ยวจะเข้าถึง point เนี่ย คือเพื่อที่จะ เข้าใจ ให้เข้าใจให้เหยื่อต่างๆเข้าใจว่าตัวเองไม่ได้อยู่โลกนี้แบบ เจอเรื่อง toxic narcissist อย่างเงี้ยคนเดียวแล้วมันมี อะไรเกิดขึ้นบ้าง ใน behind the scene ในการที่ต้องดู look good ในข้างหน้า เพราะฉะนั้นอย่างน้อยก็ต้องมีคนที่เป็นเหยื่อ มา แล้วก็รู้ว่าตัวเองเจอแบบนี้เหมือนกันนี่คือ point แล้วก็ส่วนความเป็นธรรม ถ้าโลกนี้มีอยู่เท่าไหร่ก็ต้องจัดไป เมื่อใดก็ตาม ออนเจนกา คือว่าถ้าเกิดว่าวันหนึ่ง คือตอนเนี้ยถ้าหมายถึงที่ไทยอะมูลนิธิหรือว่าที่ต่างๆนานา สังคมอะไรเงี้ย ที่เคยประเมินไว้แล้วก็รู้สึกว่าทุกอย่างพอแล้วล่ะไม่ใช่ละเหมือนทุกคนไม่มีตัวตนเหมือนอยู่แบบ เสพกินขี้ปี้นอนไปวันๆรอโลกถล่มลงมา แค่นั้นจริงๆคีย์ แล้ว แบบนี้ใครอยากอยู่ก็อยู่เหอะ โลกที่แบบ วุ่นวายยุ่งเหยิงแล้วก็ทำตัวเองเองมีตัวเองเป็นศัตรูเอง มนุษยชาติที่เป็นมวลเป็นศัตรูกับตัวเองที่ทำลายสิ่งแวดล้อมต่างๆนานาสุดท้ายมันก็ทำลายตัวเองมันน่าเบื่อนะ แล้ว ถ้าจะต้องอยู่แบบนี้มันไม่ใช่แล้วอะ อันนี้คือ ในรอบนอกเนาะสังคมแต่ถ้าหมายถึงความยุติธรรมที่ว่าแบบ เกิดว่าวันหนึ่งวันใดสมมติว่าญาติคือตอนเด็กๆที่โดนไปหา supply อะคือจะมีญาติเยอะใช่ไหม คือถ้าเผื่อว่าญาติที่สนิทบางคนก็สนิทอะไรเงี้ย เผื่อว่าวันหนึ่งเขาได้รับรู้สารนี้เนาะ ก็ในเมื่อกฎหมายก็จะเน้นแต่ วงในที่เป็น toxic narcissist ที่แบบกินขี้ปี้นอน1นาทีก็คือได้ผลประโยชน์จากคนคนหนึ่งไป ไม่รู้กี่ตัวกี่ตนจนวันตายใช่ไหมเฮ้ยได้ชุดคอสเพลย์โจรให้อีนี่ใส่แล้วก็เป็นลูกเป็นหลานกูนั่นแหละ เอาแม่งจนตายหา supply หาผลประโยชน์ให้แม่ง เอาจนกูแบบอยู่ห่วงโซ่บนสุดของห่วงโซ่อาหารน่ะ นั่นแหละ เน้นแต่พวกนี้เพราะนั้นเคสคดีฆาตกรรมส่วนใหญ่อะไม่ว่าจะเกิดโหดร้ายแค่ไหนอะ ถ้า feel แบบที่บ้านเป็น toxic narcissist ก็คือ รีบแบ่งสมบัติกันประกันก็เหมือนชีวิตนาเมนอะเฮ้ยแม่งตายละ แต่ว่าถ้าเป็นบ้านคนปกติหรือว่าคนดีๆเลยอะ คนปกติเขาก็คือก็เรียกร้องเรียนความ ร้องเรียนความเป็นธรรมเพราะว่าถ้าตัวเองไม่ทำ ป้าร้านทำผมคงไม่มีสิทธิต่างๆมาทำให้ถูกปะ หรือว่านู่นนี่นั่น ก็ทำแต่พอดีหรือบางคนก็คือ ตามคนร้ายจนถึงที่สุดด้วยวิธีอะไรก็ตาม อันนั้นคือครอบครัวที่ดีปกติหน่อยมี empathy แล้วก็สิทธิ์ตรงเนี้ยที่จะช่วยเหลือเหยื่อหรือว่าดำเนินเรื่องเมื่อตายแล้วแบ่งสมบัติหรือว่าตายแบบถูกฆาตกรรมก็ตาม กับผูกสิทธิ์ขาดให้กับพวกนี้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นกฎหมายตายแล้วถ้าเป็นสายเลือดตายแล้วได้เป็นผัวเมียนู่นนี่นั่นจะต้องได้ผลประโยชน์ตรงนี้ไปทั้งหมดทั้งที่ความจริงแล้ว คนกลุ่มที่ใกล้ตัวพวกนี้ทั้งหมดอะเพื่อนพ่อแม่พี่น้อง partner นู่นนี่นั่น ที่เป็นนายสิทธิ์อะ มันคือ 80-90% ที่อยู่ในคดีฆาตกรรมที่โยงเปิดจากเรื่องเงินไม่ก็เรื่องทำธุรกิจร่วมกันไม่ก็เรื่องประกันหลังความตาย ต่อให้นอกใจไม่นอกใจอะไรก็ตามเละเทะยุ่งเหยิงพันกันเป็นด้ายที่พันกันกลิ้งไปแล้วก็พันกันไปเรื่อยๆ เพื่อให้คนที่ปกติที่สุดเป็นแกะดำหรือว่าตายไปแบบงงๆอยู่ดีกูก็มาโดนยิง กูเป็นเสาหลักของบ้านหรือกู รักพวกมึงจริงๆหรือนู่นนี่นั่น กูก็ต้องตายแล้วก็นู่นนี่นั่นสะท้อนเป็นหนังเต็มไปหมดมันคือเรื่องจริง เวลาที่อยากจะเล่าคดีฆาตกรรมหรืออะไรที่สนใจ มันก็เซ็งนะที่แบบว่าคนอื่นก็เล่าแบบ ใส่ใจบ้างหรือเปล่า แต่ว่า ถ้าคนเล่าเองอยู่กับ ฆาตกรพวกเนี้ยพวกนายสิทธิ์เนี่ยการที่เราลุกไปที่จิตวิญญาณของคนอื่นจะภาวะจิตใจหรือใช้หลักจิตวิทยาหรือทำตามตำราในสิทธิ์ต่างๆนานา มันคือทำร้ายร่างกายอย่างดีกว่าเพราะว่าจะได้จบๆไปเลยเขาจะได้มีสิทธิ์แบบสะสมบุญบารมีได้แค่ไหนก็ไปเกิดใหม่เลยคือไม่ต้องมาแบบโอ้โหแม่งสงครามประสาททางวงตระกูลหรือว่าทางผัวคนที่1 ถึง 10ไป แม่ง70ปีตั้งแต่กูอายุ15จนถึงกูอายุ85มันก็ไม่ใช่อ่ะ คือให้มันจบๆไปให้มันแบบ เหมือนเล่นเกมแล้วแม่งอะไรก็ไม่รู้เล่นอยู่คนเดียวเงี้ย แล้วก็เล่นด่านใหม่อะไรเงี้ย เดี๋ยวบั๊กเดี๋ยวแบบเครื่องค้างเดี๋ยวนู่นนี่นั่น ก็เล่นด่านใหม่หรือว่า จะต้องเล่นอย่างนั้นหรอ แบบไปเรื่อยๆแล้วตานึงแม่ง80ปีอย่างเงี้ยหรอหรืออะไร เพราะฉะนั้นเรื่องราวที่จะเริ่มเล่าต่อไปนี้เนี่ยที่เป็นด้านนี้มันมีอีกหลายด้านนะด้านถูกโกงเรื่องงานด้วย เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ก็คือเพื่อเหยื่อ เพราะฉะนั้น ถ้าจะให้ Naomin อยู่ข้างคนทั้งโลกเพื่อให้ตัวเองดูดี ดูสวยดูรวยดูอะไรก็ตามที่เป็นเปลือกอะไม่เป็นไรอะ มันปัญญาอ่อนไร้สาระเกินแต่ถ้าเป็นหนึ่งในความจริง ไม่ว่าจะอะไรโอเคต่อให้จะไม่เป็นประโยชน์กับเหยื่อแต่อย่างน้อยมันเป็นความจริงหรือว่าอะไรก็ยังโอเค แต่ถ้าเป็นเพื่อนเหยื่อได้สักคนหนึ่งถึงเหยื่อจะแบบ หรือตัวเราเองจะต้องอยู่ในความตายทั้งคู่แล้วก็ช่วยเหลือกันไม่ได้แต่การที่คุณเคยเห็นสมัยก่อนสงครามที่เขา ถูกขังเดี่ยวแล้วแบบกำแพงติดกันไหมแล้วเขาก็คอยแบบว่า ส่งเสียงให้กันรู้ว่าฉันก็ยังไม่ตายเหมือนแกนะเว้ยอะไรแบบเนี้ย มันก็ยังเป็นประโยชน์นะเว้ยอย่างน้อยความจริงกับการอะไรเงี้ยเป็นประโยชน์อะไรสักอย่างนึงก็ได้ไม่ว่าจะตายหรือยังไม่ตายก็ตาม ในความคิด ที่ตัวเองยึด mindset นะ ก็ตามนั้นส่วนถ้าเกิดว่าใครจะบิดเบือน ก็ มันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับคุณอะมันไม่ใช่เรื่องที่คุณจะต้องบิดเบือนถ้าจะรับไม่ได้ก็มองเป็นมุมว่า เอาเรื่องเพื่อนมาเล่าให้ฟังก็ได้ ถ้าเกิดจะเอาไปใช้ประโยชน์หรือว่า ถ้าจะนู่นนี่นั่นก็ รับผลกับชีวิตอะไรตัวเองไปแต่ไม่ใช่แล้วก็ไม่ใช่ฟีลว่า เวลาฟังเรื่องของใครเนี่ย โอ้โห ชีวิตกูดีมากเลยอะพอได้ฟังเคยทำคลิปนี้ไปแล้วนะเรื่องเกี่ยวกับมุมมองพวกแบบเนี้ย คนที่มีปัญหาทั่วไปเช่นเกิดมาจนเกิดมานู่นนี่นั่นที่ตัวเองยังแข็งแรงหรือยังมีประตูทางให้ออกที่ไม่ได้อยู่ในความตายทุกวินาที ในทางร่างกายเลย ปัจจัยสี่ทุกอย่างเนี่ยโดนคนรอบตัวทั้งหมด manipulate ทั้งหมดถ้าไม่ได้อยู่ในเลเวลขั้นแบบ SOS ขนาดนั้นอะ แล้วบอกว่านี่ไงท้อๆมาเจอชีวิตเนี่ยเจอคดีฆาตกรรมเนี่ยฟังข่าวสบายใจมาก อย่างน้อยฉันยังไม่โดนฆ่าอย่างน้อยฉันแบบ เลิกกับผัวคนนั้นก่อนอะไรเงี้ย คุณไม่ต้องสบายใจหรือว่าดีใจหรอกหรือว่าแม้กระทั่งว่าเนี่ยตึกถล่มเนี่ยไปเม้นกันนะเนาะดีนะวันนั้นผ่านๆพอดีลูกผัวยังอยู่ฉันยังมีชีวิตอยู่ฉันเกือบจะไปที่ตึกนั้นแล้วอะไรเงี้ย ค่อยโล่งใจหน่อยอะไรเงี้ยไม่ต้องโล่งใจหรอก ไม่ต้องไปมีความสุขดีใจที่ความเฮงซวยที่เกิดกับตัวเอง มันน้อยกว่าคนอื่นแล้วก็เลยประทับใจมากไม่ต้องหรอกเกิดมาเป็นคนมันทำอะไรได้มากกว่านั้น มันมีไว้ action ในส่วนของตัวเองเอาแค่ให้มันพอแบบ พอโอเคก็พอแล้วนะ มีข้าวกินอะไรเงี้ย แล้วที่เหลือมันก็คือแล้วมีคนไหนยังไม่มีวะ แล้วคนไหนเป็นไงมั่งวะเราถนัดอะไรมั่งวะเรามี dimension อะไรมั่งวะ เดี๋ยวแบ่งปันให้อยู่ในร่างคนแขนขามือตีนมีไม่ใช่คิดแต่ว่าอ๋อมือตีนมีไว้ ทำแต่เรื่องอกุศลน่ะ หรือเรื่องโลภๆเรื่องแบบ กินขี้พี่นอนเดินไปมือปากพูดทำอะไร แต่ละอย่างนี่คือแบบ มันไม่ต้องอยู่ในร่างคนก็ได้นะบางทีถ้าเกิด ว่าจะเอาแต่แบบ กินขี้ปี้นอนถูกไหมมันก็ไม่จำเป็นเลยที่ต้องเป็นคน ทีเนี้ย ต่อไปจะทยอยเล่าเนี่ย ก็จะพยายามพูดเป็น fact อะไรให้รู้ แล้วก็จะเริ่มต้นเนาะเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องคิดไม่ใช่ว่าโหยกู เฮงซวยน้อยกว่ากูโชคดีไม่ใช่ คือคิดว่าคุณได้อะไร ถ้าคุณไม่ได้เป็นเหยื่อนะ คุณได้อะไรแล้วก็ ไปประยุกต์คิดกับ life mission คุณสิว่า เฮ้ย มันเป็นเรื่องที่คุณทำให้ความสำคัญไหม แล้วจะยังไงยังไงไป solution ตัวเองต่อไปให้มันเกิดกุศลน่ะ กับตัวเอง โอเคนะ หรือไม่ก็อย่างน้อยก็รับรู้ความจริง ทุกวันนี้schedule จักรวาลก็เปิดโปงความจริงต่างๆนานาก็เรียนรู้ไว้สองด้าน เพราะว่าดวงส่วนตัวนาเมนก็จะอยู่ฝั่งที่รู้ความจริงพวกนี้อยู่แล้วตั้งแต่เกิดนะครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งก็ด้านสว่าง ก็คือจุดที่ดีที่สุดของด้านมืดและด้านสว่างนั่นแหละนาเมนอยู่ตรงจุดพวกนั้น ตามตารางการเกิด เพราะฉะนั้นนาเมนก็รู้จักเรื่องพวกนี้ดี ต่อให้ไม่ได้เกิดกับตัวเองก็ตาม ก็สามารถเข้าใจคนอื่นได้ แล้วก็รู้ trick พวกนี้อยู่แล้วตั้งแต่เกิด เพราะฉะนั้น ที่มาแชร์ เพราะว่าบางทีก็เห็นเหมือนว่า เฮ้ย บางคนเหมือนไม่รู้เลย หรือว่าแกล้งทำเป็นไม่รู้ก็ไม่รู้นะ ซึ่งโอเคงั้นจะพูดก็แล้วกัน จริงๆจริงๆไม่ต้องพูดไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้นะ เพราะว่าถ้าเอาตามเหตุผลอะ มันไม่ต้องพูดหรือว่าช่วยใครแล้วนะ ใน stage ที่เจออยู่ทุกวันนี้หรือเจอตลอดมาทั้งชีวิตอะ ก็แค่รอไป reset เกิดใหม่เลย ยังจะมีประโยชน์ที่สุดและใช้เวลาที่เหลือก็ทำสมาธิทำ อริยทรัพย์แค่นั้นเอง จุกๆ คุ้มกว่าอีก แต่นี่ก็คือ เป็นสิ่งที่เต็มใจจะทำให้ ยังไงผลลัพธ์ก็เหมือนเดิมอยู่แล้ว ไม่ว่าจะทำหรือไม่ทำแล้วเลือกที่จะเต็มใจทำให้เลือกแบบนี้ จะเริ่มนะ ปัจจัยสี่อะ ตั้งแต่โควิดมาไล่มาเรื่อยมา หรือที่มันทำฟรีแลนซ์เนี่ย นั่นมันไม่ได้ถูกฉีดวัคซีนนะ แล้วก็ปัจจัยสี่ก็โดน ละลาน แล้วก็งานก็โดนถูกเหยียดหยามละลาน ร่างกายจิตใจข่มขู่ทุกสิ่งทุกอย่างจากทุกสถานภาพ รู้ภาพรวมๆก่อนนะ นี่คือความเป็นอยู่เนาะ ถ้าให้เทียบกับคุกอะ ก็คือคุกดีกว่า ซึ่งคนที่เป็นเหยื่อทุกคนก็รู้อยู่แล้วเนาะ เพราะว่าคุกเนี่ย คุณไม่ได้มีคนมา manipulate ผลประโยชน์ทรัพย์สมบัติ ทรัพย์ร่างกายจิตใจจิตวิญญาณ มาคอยถุยน้ำลายใส่หน้าคุณเมื่อไหร่ก็ได้ มันไม่มี อะไรแบบนั้น ต่อให้คุณจะฆ่าคนตายติดคุกตลอดชีวิตคุณก็ไม่โดนแบบนั้น คุณมีคนคุมความเรียบร้อยอยู่ในพื้นที่ คุณมีคนรู้เห็น คุณไม่ได้อยู่หนึ่งต่อหนึ่งกับคนคุม หรือว่าหนึ่งต่อหนึ่งกับนักโทษอีกคน คุณมีคนรู้เห็นเหมือนมีกรรมการ แล้วคุณมีเหตุผลว่าทำไมคุณได้ไปอยู่ที่นั่นเพราะคุณทำผิดจริง ๆ แล้วก็มีการอุทธรณ์ได้อีก คุณอาจจะออกมาก่อนเกณฑ์ได้ แล้วคุณก็เข้าใจได้ว่า คุณจะออกไปจากคุกในอีก5 เดือนก็ได้ออกละ ได้ออกจากคุกไปทำงาน เขาปิดบังชื่อให้ด้วย ถ้าเกิดว่าเลวแต่ว่ามีอยู่ในเงื่อนไขที่เป็นสิทธิพิเศษอะเป็นโปรโมชั่นให้อีกอะส่งเสริมความผิดอะ ถ้าเผลอคุณก็ถูกปิดบังหน้า ชื่ออีกออกไปในสังคมก็สบายๆเหมือนไม่เคยทำอะไรผิด รวมถึง มีข้าวกินไม่มีวันไหนที่ว่า อยู่ในคุกแล้วแบบเอ้ยเว้น2 วันไม่ได้กินข้าว หรือการกลั่นแกล้งเรื่องข้าว หรือว่าการกลั่นแกล้งเรื่องไม่ให้อาบน้ำไม่มีเสื้อผ้าถูกกลั่นแกล้งให้แก้ผ้าไม่มี หรือว่าเอาเสื้อผ้าคนไปทิ้งไม่มีแต่เราเป็นโดนทุกอย่าง ที่บอกว่าในคุกไม่มี แล้วก็การล่วงละเมิดทางกายวาจาใจจิตวิญญาณสุขภาพจิตไม่มี คือถ้าเกิดมีมันจะมีคนรู้เห็นถ้าคนนี้ถ่มน้ำลายใส่คนนี้ด่าคนนี้เตะคนนี้หรือว่าขโมยกางเกงในขโมยของเอาไปทิ้งแต่มีคนรู้เห็นแล้วบางคนก็เห็นบ่อยๆ เหมือนเรื่องที่แฟนไอยูเล่นอะ บิ๊กเมาส์ป่ะ มีคนเห็นบ่อยๆก็ทนไม่ไหวแล้วไอ้นี่มันเป็นอะไรนักหนาเพราะคนนี้กินข้าวอยู่ก็ไปคว่ำจานเขาอะไรแบบเนี้ยนู่นนี่นั่น แต่ของนามินโดนทุกอย่าง โดยที่อันนี้ไม่เคยทำอะไรผิดเลย เวลาเรียนหรือใช้ชีวิตทำงานทุกอย่างคือ ได้รางวัลนู่นนี่นั่นทำด้วยความเต็มใจไม่ได้อาสาสมัครเขามาเลือก ก็คือเป็นหัวหน้าห้องเป็นเรียนได้ที่ ต้นๆตั้งแต่อนุบาล คือทุกอย่างที่ตัวเองทำเลือกทางสว่างตลอด แต่ต้องมาติดอะไรที่ยิ่งกว่าคุก แล้วคุกเนี่ยจะล้างหน้าล้างมือจะกินน้ำ น้ำขาดแคลนก็ไม่มีถูกไหม อยู่ดีๆเป็นลมอยู่ดีๆเป็นมะเร็งก็ถูกรักษาอยู่พอประมาณให้คนมาเยี่ยมได้มาเยี่ยมที่คุกอะได้ตลอด ตามกฎเกณฑ์ก็ว่ากันไปมีทนายถ้าเกิดใครจนมากก็มีทนายฟรีของรัฐให้ ถูกปะแล้วก็ผู้คนบางคนประชาชนเขาฟังไปฟังมาคดีนี้มันดูกำกวมอาจจะไม่ผิดสงสารก็มาช่วยเหลืออีก นึกออกไหม แต่ก็จะเล่าในฝั่งของเราไม่ได้ฟังในหัวข้อคุกก่อนนะ เอาแค่ตอนที่1นะมันยาวยาวมากไม่ได้เสียง นะเห็นรูปไหม นี่คือห้อง ที่ นามินถูกยึดทุกอย่างไป แล้วก็อ้างว่าฉันจะต่อเติมทำนู่นทำนี่แต่ว่าเธอต้องให้ทุกอย่างของเธอเอาไปทิ้ง แล้วก็เอาห้องที่เธอเกิดมาอยู่เกิดมาแล้วก็อยู่ห้องนั้นห้องดีๆที่แบบไว้ทำงานไว้นอนได้ให้กับฉัน แล้วก็เอาไปหมดเลย ทีนี้ต้นกำเนิดตั้งแต่แรกมานามินเคยถามเคยขอดูนู่นนี่นั่น ไม่มีนะนามินยังไม่เคยได้ดูว่าตัวเองเป็นลูกใครคือไม่ยอมให้ แล้วก็รวมถึง พอตอนที่บอกว่าเคลียร์แล้วทำจะว่าจะทำ ห้องใหม่แล้วจะเอาทุกอย่างไปจากนามินเหมือนเชิงแลกกัน แลกกับทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตแต่ไม่ได้พูดอย่างนั้นเดี๋ยวค่อยเล่ากระบวนการให้ฟัง แล้วพอเอาทุกอย่างไป ก็ให้อยู่ห้องที่คนเขาอยู่ไม่มันไม่มีคนอยู่ได้ ห้องที่ร้อนที่สุดเป็นตู้กระจก มีพัดลมตัวเล็กตัวหนึ่งแล้วก็มีไฟเนี่ย5ดวง ตั้งแต่วันนั้นที่ต่อเติม แล้วก็เสียไปเรื่อยๆจนครบทุกดวงแล้วก็ให้อยู่ในห้องที่ไม่มีไฟใช้เลยเป็นปีๆ แล้วก็มาติดให้แล้วก็ดึงให้มันขาดดึงให้มันหลุดแล้วก็เขวี้ยงทิ้ง แล้วก็มาติดให้2ดวงในวันที่นามินไม่เอาอะไรแล้วก็คือใช้ได้แค่นี้นี่คือชีวิตแล้วก็พัดลมตัวหนึ่งที่มันใกล้เจ๊งแล้วพัดลมอายุเป็น10กว่าปีแล้ว ไซส์เล็กสุดมีแค่นี้ แล้วก็พยายามที่จะริบทุกอย่างแต่ถ้าเกิดว่าไฟส้วมเสีย ไฟหน้าบ้านบอกว่าเพื่อให้คนอื่นเขามองว่าบ้านเราดูดีอะไรเงี้ยต้องเปิดตลอดเสียปุ๊บถอยรถออกไปเปลี่ยนปั๊บ รวมถึงรถ รวมถึงเรื่องคุกเนาะ รวมถึงการกินต้องวนไปถ้าเป็นมาม่าก็ต้องรสนี้เป็นปีๆปีๆถ้าเห็นว่าอ้วกเห็นว่าอะไรจะยิ่งซื้อ ก็จะยิ่งซื้อมา ก็คือเข้ากับพวกตัวเองเนี่ยสามารถใช้รถหรือว่าออกไปกินข้าวอะไรเหมือนคนปกติได้เลย แต่นี่คือคุณต้องกินมาม่าหรือว่าดูว่าเฮ้ยถ้ามีงานมีเงิน มันยังไงยังไงนู่นนี่นั่นใช่ไหมเพื่อให้แบบดูว่าเฮ้ยมันได้กินข้าวเปล่าหรือถ้าทำกับข้าวดีก็คือใส่หมอยหรือว่าใส่ เป็นหลายๆหลายๆเส้นๆอ่ะ ทุกอย่าง ให้เห็นชัดเจนนะว่าฉันจงใจ แล้วก็ดูซิว่าเธอจะทำไงกับปฏิกิริยาแบบนั้นแบบนี้วันแล้ววันเล่าหรือว่า จะอดตายหรือว่าอะไรจนเป็นปากนกกระจอกเป็นอะไรทุกอย่าง รวมถึงโรคประจำตัวเนี่ยถ้าจะให้ยกตัวอย่างสักอันหนึ่งก็คือเกี่ยวกับความดัน ก็คือพยายามให้ อันเนี้ยการบีบอาหารทั้งหมดเนี่ย ก็จะต้องเย้ยตลอดว่าอาหารเนี่ยซื้อเกรด A หรือเปล่าเอามาไหว้พระสิ แล้วก็อ่ะพอไหว้พระเสร็จแล้วพวกเราก็กินกันแล้วก็หัวเราะเสียยิ้ม สะใจว่าตัวเองชนะ ผลไม้หรือว่าทุกอย่างนะก็คือตัวเองเอาไว้กินหมดเลยข้าวก็ต้องเป็นข้าวแบบบำรุงสุขภาพแยกโดยเฉพาะ แล้วก็หม้อหุงข้าวว่างเปล่านะ นู่นนี่นั่นก็เท่ากับว่ากินเศษอาหารเป็นวันหรือว่าถ้าวันไหนซื้อ อาหารปกติ1จานพอเห็นว่าภายใน1ชั่วโมงหรือว่าเรากินไปแค่ 2-3 คำเพราะว่าอีก2วันอาจจะไม่มีอาหารเลย ก็เอาไปทิ้งขยะ เล่นๆแล้วก็เอาอย่างอื่นใส่ยัดรวมไปในถังขยะด้วยเพื่อให้ถ้าเกิดว่าเผื่อกันไว้เผื่อมันมาคุ้ยอย่างเงี้ย จะได้กินไม่ได้ อีกหลายอย่างก็คือบูลลี่เต็มๆเหมือนในคุกที่มีการบูลลี่เต็มๆแล้วไม่มีใครที่จะรู้จะเห็นและร่วมกันทำหลายคนมันไม่ใช่คนเดียว แล้วรูปอะที่ทิ้งทุกอย่างไปที่ว่าทำบ้านใหม่ต่อเติมอะคือทิ้งทุกอย่างเลยจริงๆคือรูปที่พอจะมีหลักฐานว่าเราเกิดมาอยู่กับญาติแล้วก็มีความสุขยังไงไปโรงเรียนนู่นนี่นั่นคือทิ้งทุกอย่างมีแต่รูปพวกตัวเอง รูปรับปริญญาก็เอารูปตัวเองขึ้น ไว้ในบ้านแต่ของมันโล่รางวัลเยอะมากๆในตั้งแต่เด็กมาเลย ก็ตามดวงเกิดที่พวกมันไปดูแล้วก็พาไปดูหลายที่มากทั้งลายมือทั้งอะไรทั้งหน้าตาตัวเองเพราะมันรู้ว่าดวงมันเนี่ยดวงแข็งแล้วก็เกิดมาเพื่อช่วยคน ดวงใหญ่ดวงใหญ่อะนะ แล้วก็รีบทำทุกอย่างที่จะขัดตรงเนี้ย ตั้งแต่เริ่มต้นเลยตั้งแต่เกิดเลยเพียงแต่ว่าตอนนั้นอะปู่ย่าตายายยังมีชีวิตอยู่ครบ แล้วก็เขาช่วยเหลือจริง ๆ เขาจริงใจจริง ๆ กับลูกหลาน ก็เลยต้องทำเป็นเอาไปอวดเอาไปข่มคนอื่นว่าลูกฉันเรียนเก่งหน้าตาดีๆทุกอย่าง perfect หมายถึงตัวนาเมนเอง แล้วก็ได้เงินจากญาติจากปู่ย่าตายายแล้วก็เอาไปเองทั้งหมดจนปู่ย่าตายายตายก็บางคนตายก็เอาไปหมด เอาสมบัติไปหมดทุกอย่างแล้วก็ไม่ให้ไปงานศพด้วยไม่ให้นาเมนไปอ่ะคุณคิดดูว่าคือคุกมันยังมีสิทธิต่างๆ ถ้ามันจำเป็นต้องมีหรือบางคนก็ให้คู่มาเยี่ยมได้ด้วยซ้ำนึกออกปะแล้วก็ไม่ให้โนเมนติดต่อกับญาติกับใคร ในช่วงที่ทรมานเรื่องเนี้ย มาทำทีละข้อ อันนี้พูดให้ฟังเรื่องอาหาร